กาลครั้งหนึ่ง ก่อนที่โลกจะรู้จักชื่อเมดูซ่าในฐานะปีศาจ เธอคือหญิงสาวผู้เลอโฉมที่สุดในกรีกโบราณ ใบหน้าอ่อนหวาน เส้นผมพริ้วสลวยดุจไหมทอง และดวงตาที่เปล่งประกายราวกับแสงดาว ตำนานเล่าว่า เธอเคยเป็นนักบวชผู้จงรักภักดีต่อเทพีอาธีนา ผู้ซื่อสัตย์ต่อคำปฏิญาณ แต่กลับต้องเผชิญชะตากรรมโหดร้าย บางเรื่องเล่าว่า ด้วยความริษยาของเทพเจ้า หรือเพราะความผิดพลาดที่ไม่อาจให้อภัย ทำให้ความงดงามที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นพร กลับกลายเป็นคำสาปที่โหดเหี้ยม ค่อยแปรเปลี่ยนเป็นฝูงอสรพิษที่เลื้อยพัน ส่งเสียงขู่เข็นอย่างไม่หยุดหย่อน และดวงตาที่ครั้งหนึ่งเคยสะกดทุกหัวใจ กลับกลายเป็นอาวุธต้องห้าม เพียงสบตาก็ทำให้สิ่งมีชีวิตแข็งค้างเป็นหินในชั่วพริบตา เสียงร่ำลือแพร่กระจายไปทั่วแผ่นดิน ชื่อเมดูซ่าจึงเริ่มกลายเป็นทั้งความหวาดกลัว และเรื่องเล่าที่ถูกเล่าขานไม่รู้จบ เมื่อคำสาปได้กลืนกินตัวตนของเธอ เมดูซ่าถูกผลักไสออกจากสังคมมนุษย์ เธอซ่อนตัวอยู่ในวิหารร้างกลางป่า ถูกจดจำในฐานะปีศาจมากกว่าจะเป็นหญิงสาวผู้เคยมีหัวใจ แต่เบื้องหลังความสยองขวัญ คือโศกนาฏกรรมที่หลายคนมองข้าม เธอไม่เคยเลือกชะตากรรมนี้ เธอไม่เคยต้องการให้สายตาของตนพรากชีวิตใครไป ทุกครั้งที่เธอมองกระจก สะท้อนภาพหญิงสาวงามสง่า กับเส้นผมที่บิดเกลียวเป็นงูพิษ คือการตอกย้ำถึงความเป็นครึ่งเทพครึ่งปีศาจ ความงดงามที่กลายเป็นตราบาปชั่วนิรันดร์ และนั่นทำให้ชื่อเมดูซ่าไม่ใช่เพียงตำนานของสัตว์ประหลาด แต่คือเรื่องราวสะท้อนชะตากรรมของหญิงสาวผู้ถูกพรากเสรีภาพไปตลอดกาล